ณกองถ่ายเพลง Over the Moon
เหนื่อยมาก กลัวมาก ชีวิตต้องสู้แต่ชีวิตสู้กลับ <laughs> ต้องสู้เพราะกู้มาเยอะ
ทีบายทีภูมิใจเสนอ เบื้องหลังกองถ่ายพีค เอ็ม วี เพลง Over the Moon สุดมัน ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK ทุกคนพยายามซ้อมเต้นทั้งๆที่กลัวและก็เหนื่อยมากด้วย ทีมงานคัดแล้วแต่ยอนจุนดันเต้นเกิน ทีมงานเลยจับได้
เฮ้แทยอนบอกฉันทีสิทำไมต้องทำอย่างเงี้ย
แบบนี้เหรอ
ใช่ทำไมนายต้องทำอย่างนั้นด้วยนายเห็นไหมทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเขาทำอย่างนี้
เห็นเห็นเห็นเออ ทุกคนเขาไม่ได้ตาบอดนะ
อาจจะเต้นสับรางไม่ไหวแต่ถ้าสับไพ่ก็สู้อยู่
จะสับยันเช้า
เอาฉันไม่แกล้งหรอกเขาเป็นคนดีดีมาก
<laughs> ถ้าจะทาปากผมขนาดนี้ ผมไม่ต้องถ่ายรูปก็ได้เพราะผมแต่งรูปเก่ง ผมขอโทษนะครับพี่ ผมกลัวทุกคนไม่เห็นผมเต้นงี้ดีกว่า ผมกลัวทุกคนไม่เห็นผมเต้นงี้ดีกว่า
แน่พอเล่นด้วยก็ไม่ยอมเล่น
เป็นการเต้นจังหวะหัวใจของพี่เทฮยอน
ท่านี้ไม่ปวดใจท่านี้ปวดหลังแทนคุณดูแว่นตาที่ผมใส่สิเนี่ยเป็น prop ที่ดีที่สุดในโลกที่ผมเคยใส่มาเลยโทษนะครับทีมงานมันคือแว่นตายี่ห้ออะไรเหรอครับ
กำลังสับสน อุ๊ย โอ้โห ทุกคน
มันคือแว่นท็อปเจริญจ้าโอ้โหใส่แล้วโคตรเท่เลยก็ผมต้องใส่แว่นตานี้ในการเข้าฉากด้วยนะครับทุกคน ไปก่อนนะคนอื่นมีมันก็ไม่เรียกเฮ้ยเอาจริงนะผมก็ไม่ได้รู้เรื่องแบรนด์แว่นตาเท่าไหร่แต่มันก็ไม่ได้เขียนบอกนะผมแค่เดาไปว่าอาจจะเป็นแว่นท็อปเจริญก็ได้ส่วนทีมงานก็ได้บีบผมเรียบร้อยว่าต้องใส่แว่นตานี้ตอนเข้าฉากในการเต้นแต่ว่าตอนแสดงดนตรีผมต้องถอดมันออกผมรู้สึกดูดีที่ได้เป็นแว่นตาเพราะจะได้อยู่ในสายตาเธอโทษนะตัวเองมีน้องซูบินเป็นเด็กแว่นของตัวเองยังอ่ะอยากตากแดดต้องใส่แว่นตาอยากให้เธอหันมาต้องทำยังไงอ่ะ
ห้องห้องห้อง ห้อง ห้อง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 ทำงี้ไงห้องห้องห้องทำงี้ไงห้องห้อง
โสดไหมคนดีเรามาเป็นแฟนเด็กแว่นดูไหม
ใครเหรอจ๊ะ
ใครล่ะ นี่ไง ถ้าเธอชอบคนใส่แว่นตา คนยืนตรงหน้าก็ชอบใส่ใจอ่ะ
เดี๋ยวผมจะใส่นิงไคก่อนคนแรกเลย
สักยกเปล่า
หน้านิงไคเบอร์เบอร์บอกรักเธอไม่ชัด
อย่าเอาความลับมาเปิด <laughs> อย่า
นิงไคถ่ายรูปพัฒนาขึ้นเยอะเลย นะดีมาก
Thank you จ้า
ทีบายทีทีไทม์ภูมิใจเสนอ เบื้องหลังกองถ่ายพีค เอ็ม วี เพลง Over the Moon ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK